ด้วยอ่ะ
คิดถึงไอจังอย่างเงี้ยคิดถึงไอจัง
Happy New Year ครับผม
Happy Valentine's Day
เอออย่าเพิ่งวาเลนไทน์ได้ไหมมึง
ก็ไม่ปฏิเสธด้วยว่ามีแฟนใหม่ด้วย
ไม่มี เหงาเหงาอยู่เนี่ย
ไอเป็นนักแสดงหน้าไอดูไม่ดูการแสดงไม่ได้อ่ะ
อุ้ย ผู้จัดการบอกให้แซวเลย
ไม่โสดแล้วไง
อ๋อ
ช่วยแบบช่วยให้รู้หน่อยว่าคนไหนเนี่ยผมยังไม่รู้เลยใครหรอ
และไอแสดงว่าก็คือมันยังไม่ได้เลือกใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีเลยเนี่ยจริง
จากใจหนุ่มโสดเหรอ
จากใจเลยจริงๆจากใจหนุ่มโสด
หนุ่มโสดไหม เออ
แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยปล่อยให้มันนานขนาดนี้นะ
จากใจหนุ่มโสดเลย ใช่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยช่วงเนี้ย
ทำตัวถูกเหรอ
ไม่ถูกเป็นหนุ่มโสดแบบไม่ตอนเนี้ยคือที่บ้านผมเป็นครอบครัวโสดทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหรอ
อันนี้คือยังไงโปรโมททั้งบ้านหรือยังไง
เดี๋ยวนะ
เออ
เล่าให้พี่ฟังยังไงลูก
ผมพูดเลยจริงๆ ทุกคนครับถ้าเกิดใครอยากมาบ้านผมโสดทุกคน
อ๋อ
ได้หมดเลยตอนนี้
มีแบบไหนให้เลือกบ้าง
แล้วทำไมทั้งบ้านอยู่ดีมันเวลาพอเหมาะพอเจาะที่
เออมันอยู่ๆมันก็พร้อมๆกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใครเริ่มก่อนเราก่อน
แม่ก่อน
เออเลิศ
<laughs> แม่ก่อนแม่คนแรกแล้วก็ผมแล้วตอนนี้พี่สาวก็เพิ่งโสดล่าสุดเลยพี่สาวที่สดๆร้อนๆเลย
อ่ะ ไม่ งั้นพี่ขอถามก่อนหน้านี้ที่ไม่โสดกันอะชีวิตที่บ้านเราเป็นยังไงอะหมายถึงว่าต่างคนต่างไปต่างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เออก็จะมีความแบบพลุกพล่านนิดนึงก็จะมีความแบบมีคนเข้าออกเข้าออกตลอดเวลาใช่จะมีความพลุกพล่านนิดนึงแต่ตอนนี้คือแบบเงียบเหงาอยู่กัน 3 คน
ผมว่า อ่ะ บ้านสงบ บ้านสงบเหมือนลานปฏิบัติธรรม
ใช่แต่ว่าแม่บอกว่าดีใจเพราะว่าแบบตอนนี้ลูกๆกลับมาอยู่บ้านกันหมดอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบ สบายใจ
ได้ใช้เวลาร่วมกัน
ได้ใช้เวลาร่วมกันนี่ไปเพิ่งไปเที่ยวทะเลกันมาก็แบบนั่งกันอยู่3 คนแล้วก็มองหน้ากันแบบนี่มันครอบครัวอะไรวะเนี่ยแบบ
มันเคว้งหรือยังไง
เออมันแบบมันโสดถึงแม่เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยก็เออโอเคได้
หรือว่าบ้านเรามันยังไงมันบ้านเรามันต้องไปแก้บนโดนของหรือว่ายังไง
นี่
เฮ้ย
อ๋อ
ตอนไหน
อ๋อก็คือดูสกายมากก็เลยต้องไป
ล่าสุดเพิ่งไปมานี่เลยไปขอมาเรียบร้อย
อ่ะ ขอทั้งแสดงว่าทั้งบ้านมีคนละอันเหรอ
ทุกคนมีหมดเลยไปเจิมกันมาแล้วไปดูรูปในไอจีผมได้ไปนี่เจิมมาเรียบร้อย
ไปจากที่ไหนมาครับ
ไปฉะเชิงเทราครับผม
มันจริงจังขนาดนั้นเลยพี่ถามนี่พี่ถามจากใจเลยเนี่ย
ไม่แต่อันนั้นมันไป พระพิฆเนศเป็นเรื่องงานความสำเร็จความแบบเออแบบความหวังความสมความปรารถนาอะไรอย่างงี้ เอ้ยมาขอก็ขอความรักไม่ได้พระพิฆเนศเออเขาท่านจะให้แต่แบบเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้
อย่างนี้พอชีวิตโสดสามคนมาพูดไปว่าเออใครจะโสดไปสักพักหนึ่งหรือว่า
ใครจะหลับสลับ
เออหรือว่าใครจะสละ
ก็ไม่เลยนั่นน่ะดิไม่รู้อะดิตอนนี้ก็ดูอยู่ไม่มันคือแต่ละคนดูไม่มีทรงกันเลยอะ
ทำไมอ่ะมันดูไม่มีใครมาวินเหรอ
แต่ละคนดูไม่ใช่ฮะมาวิน
หมายถึงแบบว่าเปิดตัวไง
ไม่หมายถึงว่าแบบมีใครที่แบบ
ไม่มีใครดูใกล้เคียงเลยตอนนี้พูดไม่
สามคนอ่ะแม่ น้องน้องพี่
พี่สาวกับผม
และเรา
ไม่มีใครดูใกล้เคียงเลยตอนเนี้ยเอาพูดเลยตอนนี้
หรือตอนนี้เราคุยกันแล้วว่าอ่ะเราจะโสดอย่างเงี้ยไปด้วยกัน
ทุกคนจะมีความบอกว่าแบบเอ๊ะถ้าเกิดใครมีก่อนแสดงว่าคนนั้นยังแบบ move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบใครเออใครมีก่อนแพ้เป็น
อ๋อ
feel อย่างเงี้ยเออ
เอาจริงเหรอไม่คิดหรอกว่าใครมีก่อนแล้วฉันรู้สึกว่าเสน่ห์เรายังใช้ได้เราชนะ
ก็จริงๆในใจก็คงรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าพูดปลอบใจตัวเองแบบพูดปลอบใจกันเองในบ้านกันเองว่าแบบเอ้ยพวกเราแบบเราเชิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆจริงๆเศร้าเหงาเหมือนกัน
อ่ะ ก็คือข้ามวาเลนไทน์ไปมาฆบูชาเลย
เหงาเหงา ใช่จริงไม่แล้วมันจะเป็นวาเลนไทน์ปีที่สองแล้วเนี่ยที่ผมจะแบบ
โอ้ย คือยอมรับเลยว่าเหงา แล้วคนเหงาสามคนไม่
ถามตัวเองไหมว่าทำไมเราถึงปล่อยตัวเองได้โสดขึ้นปีที่สองขนาดนี้
เคยถามเหมือนกันว่าเออทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ
คำตอบที่ได้
คำตอบที่ได้ก็คือแบบ ไม่เคยโสดตอนแบบตอนคนรู้จักเยอะอย่างนี้ไงมันก็เลยแบบไม่รู้ทำไงแบบมันอาจจะยังทำตัวไม่ถูกนิดนึงตอนนี้
บ้าแต่เราก็น่าจะดีอะออกขนาดนี้
เออออกงานอย่างนี้มันก็ต้องมีกันแบบโฉบเฉี่ยวกันไปบ้างมีมั้ย
เราก็หนุ่มหล่อคนหนึ่งนะ
มันยากอ่ะไม่รู้ดิไม่เคยคืออ่ะเนี่ยผมพูดเลยว่าผมไม่เคยโสดตอน
เป็นดารา
เราแบบเออตอนเราเป็นทำงานอย่างนี้ไงเราก็เลย
อ้าวแต่ไม่มีเหรอที่แบบว่าไดเล็กมาหาหรือแบบเอ้ยเอออย่างเงี้ย
เขาหาพุ่งชน
มันก็ มันก็
เรามาเถอะ
มีบ้าง
เรามาเถอะเหมือนไม่อยากเล่าแต่เรามาเถอะ
<laughs> มันก็มีบ้างแต่ว่ามันก็แบบมันก็ยังไม่ใช่ไง
เต็งเต็งจ๋าอะไรเงี้ยมีมาไหม
เต็งจ๋าไม่มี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 เต็งจ๋า
เต็งจ๋า
อ่ะไม่อย่างนั้นไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามกันเขามาจีบเรายังไง
ครับ ก็มันก็จะมีแบบทักมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่เรารู้สึกว่าแบบถ้าเกิดมันใช่เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเราทักไปเองเออ
เพื่อนๆมีแนะนำไหม
แปลว่า
ฮะ
เพื่อนๆอ่ะ
เพื่อนเพื่อนมีแนะนำไหมก็มีฮะก็มีแบบเอ้ยคนนู้นดิคนนั้นดิอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแสดงว่าวันนี้ก็คืออยู่ในฐานะคัดเลือก
อ่ะก็ได้เรียกอย่างไรก็ได้
แปลว่าไอเป็นคนชอบจีบก่อนไม่ชอบ
ถามมาตั้งนาน
ใช่
ใครมาจีบอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่
หรือชอบคนที่
สเปคนี่สเปคต้องเป็นไงเป็นคนไทยหรือต้องเป็นเหมือนเดิม
ไม่
แรงมากเหมือนกัน
หมายถึงว่าเป็นแบบ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วร้องไห้แล้ว
หมายถึง
ไม่ได้มีแบบสเปคแบบเปิดรูปลักษณ์ภายนอกตายตัวแต่ว่าก็อาจจะแบบมีแบบ
ไอ
feel แบบ inner แบบอินเตอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อ๋อ
เออ
เพราะการที่พี่ถามจะได้คัดไงถ้าเป็นอินเตอร์จะได้แต่อินเตอร์เข้ามาไง
อ่า
อ่าเออประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นแต่แบบจะแบบ
เออ
ที่จะทำให้ไอซ์สะดุดอะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยถ้าเจอแล้วอะไร
ก็ไม่รู้ดิก็ไม่ได้มีแบบไหนที่มันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเราต้องมีความแบบเออแบบ อินเตอร์นิดนึงมั้งแบบสมมติว่าถ้าเกิดจะเป็นแบบจะเป็นลูกครึ่งก็ลูกครึ่งไปเลยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดจะเป็นหมวยก็ต้องหมวยอินเตอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
หมวยแซ่บหมวยแซ่บนี่หรอ
แต่ถ้ามีแฟนเป็นดาราก็ไม่ติดใช่ไหม
เออ ไม่ติดไม่ติด ไม่เคยด้วยไม่เคย ชีวิตนี้ไม่เคยเลยจริง
มันต้องลองสักครั้ง
เออโอ้พี่สนุกเลยอย่างนั้น
พี่ก็ว่าไอไม่ตายใหม่
พี่สนุกเลยพี่มันเลย
เอออะอย่างเมื่อกี้เจอเป็นยังไงบ้างเจอสกายหลังจากที่เต้นมาด้วยกัน
เอ้ยเออก็แบบ
เป็นยังไงบ้างวันนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน
อุ้ยวันเดี๋ยวนี้เขาแบบออร่ามากเขาแบบโอ้โหแบบแสงมันพุ่งมาจากหน้าผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะแสงมันพุ่งมาจากหน้าแล้วแบบผมก็บอกเลยพี่สกายต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้แบบเป็นแบบจากบ้านเราเราเคยอยู่บ้านเดียวกันแล้วไปอยู่อีกบ้านหนึ่งไปอยู่ตึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันต้องอย่างนี้
เป็นหน้าเป็นตา
มันต้องอย่างนี้เป็นตัวแทนบ้านเรา
เออ แล้วทำไมก่อนหน้านั้นเขาเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ
ก่อนหน้านั้นที่อยู่ในบ้าน
ก็เป็นนาดาว dancing อยู่เงี้ยนาดาว dancing อยู่เงี้ยอยู่เงี้ยเออนาดาว dancing อยู่เงี้ย
รู้สึกไงบ้างพอสกายมาเป็นอย่างนี้พี่ยงจะภูมิใจแค่ไหนถ้าเราคิดถึงหน้าพี่ยงเห็น
ต่อจ้ะ
อะไรนะ
พี่ยงจะภูมิใจแค่ไหนกับลูกคนนี้ที่โต
ผมเชื่อว่าเขาคือผมรู้สึกว่าทุกคนน่ะมีความดีใจกับเขามากๆแบบรู้สึกว่าแบบเออแบบพี่สกายแบบสักทีวะแบบมาแล้วเว้ยนี่คือตัวแทนของบ้านเราเว้ยแบบไปทั้งทีมันต้องแบบเนี้ยเออ ก็เลยแบบเออรู้สึกดีใจด้วยดีใจด้วย
อย่างสกายไปสักทีแล้วพี่ซันนี่ล่ะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เขาเปิดเราเป็นห่วงพี่ซันนี่มั้ย
มันอันนี้เขาพูดถึง
เราดีใจกับพี่สกายแต่เป็นห่วงพี่ซันนี่ไหม
คนนั้นผมว่าไม่ต้องไปเป็นห่วงเขาหรอกผมว่าคนนั้นเขาเอาตัวเองรอดจริงๆเขาเอาตัวเองรอดแน่นอนเขาแบบเขาดูแลตัวเองได้เขาแบบเขาดูโอเคเขาดูแบบชิลมากนี่แบบไปญี่ปุ่นก็ยัง FaceTime มาอยู่เลย
เออเป็นไงบ้าง
ว่าอยู่กับแมวเนี่ยนู่นดูดิดูดิแล้วแบบผมถามสรุปอ้าวนั่นไม่ใช่แมวพี่แบงค์เหรอพี่แบงค์แบบพี่สกายเอ้ยพี่ซันนี่บอกว่า แบงค์มีแมวที่ไหนไม่มีผมก็เลยแบบอ้าวนี่คือยึดแล้วเลยเหรอไม่มีแบงค์ไม่มีแมวผมก็แบบโอเคก็ได้ก็ได้
ก็คือไปเอาแมวเข้ามาเหรอ
ใช่ ไปเป็นแมวเขาไปแล้วผมคือพี่แบงค์ก็บอกว่าแมวกู แต่ว่าพี่ซันก็บอกว่าพี่แบงค์ไม่มีแมว
อันนี้ยืมหรือขโมยหรือว่าจุบมา
ผมไม่รู้เขาไปดีลกันยังไงแต่สุดท้ายตอนเนี้ยมันอยู่บ้านพี่ซันแล้วก็เหมือนจะอยู่ไปตลอดกาลแล้วเหมือนจะไม่ได้คืนแล้ว
อ๋อ
อย่างนี้ได้เลยเหรอ
ก็คืออยู่ดี มันก็ไหลลื่นไปเหรอ
ฮะ
เอาด้วยความที่แบงค์มาอยู่นิวซีแลนด์นานก็เลย
ก็ไหลลื่นก็ไหลยาวๆเลยใช่
เขาเพลงลิขสิทธิ์กันได้อย่างเงี้ยสิ
พี่แบงค์บอกว่าช่วยกันเลี้ยงแต่พี่ซันบอกว่าพี่แบงค์ไม่มีแมว
อ๋อต้องขึ้นศาลนะมึง
ผมก็ลองไปถามเขาดูแล้วกันว่าผมไม่รู้ว่าอันนี้เขายังไง
นี่ยังดีนะแบบว่ายังติดต่อพี่ซันได้เพราะหลายคนบอกว่าแบบเฮ้ย
ใช่ใช่
ติดต่อยาก
เออ
ตาม
ไม่ยาก
หาตัวยาก
ไม่ยากคนนั้นแค่มีเรื่องเมาเท่าไหร่นะ
อ๋อเหรอ
ติดต่อได้ทันที
เขาเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
อืม
แต่ภาพลักษณ์เขาไม่ใช่นะเขาเป็นคนผู้ชายรักแมว
เออ โอ้ อืม
สมมุติถ้าอยากทักซันนี่ต้องทักว่าอะไร
เราว่าพี่มีเรื่อง
เออ
ไอ้แก๊งนี้มันเป็นยังไงวะ
ตอบเลยเหรอ
ทันทีทันที
โอเคขอบคุณค่ะ insert ค่ะ
ก็
Welcome to Star Society.